สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นุชชี่จะพามาดูเบื้องหลังการถ่ายละครสั้นค่ะ อีกแล้วค่ะทุกคนวันนี้น่าจะเป็นเรื่อง รักหลอกๆของนายเย็นชา เอ๊ะใช่หรือเปล่า เดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ
ไปเลยค่ะ
3 2
นี่อะไรอ่ะ
ครับโอเคพี่ไอ้ลงนั่งอีกทีลูกนะ มา มา ต่อนะ
แปลงร่างเป็นเด็กเนิร์ด
นี่อะไรอ่ะแล้วพี่ไอ้ก็ยิ้มแล้วก็ลงนั่งแล้วลูกนะ
หนูมีนาฬิกาวิเศษ
มา record นะครับ
ตัวผลิตเหงื่อ มันเป็นฮิปโป
record record 5 4ครับโอเคมาตัดผ่านเวลา
นวดเต็มตัว มีกล้องอยู่ไหม
หมูเด้งซับเหงื่อ
น้องหมูเด้ง
ซับเมือก
ดอกเดียว ดอกเดียวได้เหรอ
น้องหมูเด้ง ไม่ต้องไปดูที่เขาเขียวแล้วค่ะนี่มาดูหนู
ใช่
ติด
ที่เพจนุชชี่หนังสั้นนะคะ
ออก
จะ 5,000แล้วเหรอเนี่ย
โอเค ที
นี่เข้ามาติดตามกันเยอะๆนะคะ
ทำได้ที่ไหน
นี้ขอที่มองตากันนะพี่นุชชัดเหงื่อมองตากันสักพักหนึ่งพี่ไอซ์เอามือ จิ้มแก้มจิ้ง
โอเค
แล้วก็พี่นุชก็จะแบบเล่นอะไรเนี่ยแล้วก็หยอกล้อกันนะโอเค
คือหนูก็ก้มอ่าน โอ๊ย โอ๊ย
เอาไม่ใช่เหรอ
อันนี้นอกจอละอันนี้นอกจอละ
เปิดจิ้มแก้มนะ
ตั้งแต่ EP ที่แล้ว
record เปิดจิ้มแก้มนะครับตัดผ่านเวลา
ไม่รู้เรื่องเลย อันนี้คือพูดจริงๆ
อันนี้บท
รับภาพ
อันนี้พูดจริง
ใช่ไหม อันนี้ในบท
ไอซ์เดินมาเจอที
จิ้มเลย ไปจ้าไปจ้าไปต่อจ้าเดี๋ยวฝนตกเนาะ
คืนไวเลสด้วยนุช
พี่จูดเอ้ยพี่เจด
เปลี่ยนชื่อให้เขาอีก
ไปทั่วเลยเพื่อความเฮฮาของกองค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่เขาจะได้ไม่เครียดกันนะคะเพราะว่าวันนี้18หรือเปล่า18ฉาก
ใช่เบา
ประมาณนี้ เบาๆจิ๊บจิ๊บพ่วงกับแม็กทำได้อยู่แล้วค่ะทุกคน
ๆตอนนี้เราก็อยู่กันที่สวนสาธารณะนะ
ใช่นี่
เปลี่ยนร่างจากเมื่อกี้มาเป็น
ก็วันนี้มีพี่พิมพ์นะคะตัวร้ายแต่จริงๆเขาไม่ร้ายเลยค่ะเขาใจดีแล้วก็ตลกมาก
เด็กเนิร์ด ใช่ค่ะ
นี่นะคะ นี่สวยมาก นักศึกษาหนึ่ง
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กน่ารักนะอีกเรื่องหนึ่ง
ก็มีแอบกุกกิ๊กนิดหน่อย แต่ก็มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีข้อคิด ใช่อีกเรื่องนึงมีข้อคิด
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปตามดูกันนะคะ
คนจะได้รู้ว่าหนูอ่านบท
ช่วยด้วยค่ะ
ใกล้ถึงจุดพักเบรกของเราแล้ว ยังไม่พักนะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน
ฝนตกเราย้ายเข้ามาข้างในนะคะ
ใช่ค่ะอย่าลืมติดตามช่องนุชชี่หนังสั้นด้วยนะคะอย่าลืมนะคะทุกคนอย่าลืมนะ
นี่เป็นฉากร้านอาหารนะเดี๋ยวทุกคนกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้ากันอยู่นะคะระหว่างที่รอ ไปดูบรรยากาศในกองก่อน
แสดงเรื่องอะไร
นี่คือฉากร้านอาหารของเรา
นักร้องทุกคน แต่ละคน
อ้าว
อ้าวเงียบแล้วเขาใส่ไปเลยแล้ว
ห้ามตัวเองบอกมันอย่าหวั่นไหว รักเขาไม่ได้
ไม่ได้
ช็อตมากไปกันต่อ
เด็กน้ำแล้วก็พิมพ์มานี่ลูกพิมพ์มานี่
อยากเล่นบาสจังเลย
พิมพ์อยู่นี้ พิมพ์อยู่นี้นะโอเคเอาน้ำให้พิมพ์ถือขวด
อยากเล่นบาสจังเลย
มา
อยากเล่นบาสจังเลย
พิมพ์ไม่ยืนยิ้มอยู่ข้างหลังนะโอเค เดี๋ยวพี่ดูลายกล้องนะ
อันนี้ยังไม่หมดเหรอ
เก็บไปเรื่อยๆ
แพ้ลงหมดแล้ว
<laughs> ตอนแรกว่าจะหมดแล้ว
มารู้สิคะ
ไงกูรักไงกูรักสุดท้ายข่าวลือลูกแกตกลงคบกันเลยกัน ได้ด้วย ครับเรา
พี่หมายอยู่กับบาสมา2 วันนี้
โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูพี่ไอเล่นบาสกันค่ะ
ดูแม่เล่นบาสกันว่าจะโหดขนาดไหนคะทุกคน
ใช่ไปเชียร์กันเลย
ร้อน
4 3 2ครับ ลงปะ ลงปะลง ชอบแล้ว เอ๊ ก็ลง แอคซะแล้ว ทีนี้เอาไหนที่เมื่อกี้ขออะไรแคบๆนะคุณเตอร์4 3 2ครับเยี่ยมโอเค
หน้าแบบค่อยๆ
ทีนี้พี่ไอซ์เดินไปหาสาวข้างตัวแล้วนะมา พี่นุชหันมองนี่แล้ว ประมาณนี้ โอเคพี่ไอซ์ติดไหลนุชอยู่
ทำไมไม่รับน้ำส้มเรา
ดื่มไหมคะ
คนละดูได้หรอกพี่นะ
ไงคิดว่าสุดท้าย
สปอนได้ ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะกับ vlog วันนี้เป็นไงคะสนุกกันไหมคะนุชก็ฝากด้วยนะคะช่องนุชชี่หนังสั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นุชด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ